หน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยค่ะ มาสเตอร์จเด็จ มีลาภและน้องเบอร์ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็น เอ็ม วี พี ของวันนี้น้องศิวกรพลสรรค่ะ ขอแสดงความยินดีอันดับแรกเลยค่ะ ที่ได้ผ่านเข้ารอบของทีมชาติไทยนะคะมาสเตอร์รู้สึกยังไงบ้างกับเกมในวันนี้ของทีมชาติไทยค่ะ
ก็ คือก่อนอื่นก็ต้องเอ่อรู้สึกดีใจก่อนที่เข้าทีมเข้ารอบ แต่ก็เอ่อ เห็นการเล่นของเด็กแล้วก็คือก็ฝากว่า อย่าเพิ่งไปเยินยอเขามาก เพราะว่าเขายังแบบยังไม่เก่งมากอะไรนะครับโดยเฉพาะครึ่งแรก เขาประมาทคิดว่าเล่นยังไงก็ได้นะครับ ถึงเล่นยังไงก็ได้นะครับ ผมได้กลิ่นความประมาทมาตั้งแต่ตอนอยู่แคมป์แล้วนะทุกคนแบบ เอ่อคิดว่าอย่างนี้ยังไงวันยังไงวันนี้ก็ชนะ เวลาลงไปเล่นก็เลยต่างคนต่างเล่น ไม่ได้นึกถึงทีมไม่ได้นึกถึงเลย นะใช้แต่เลี้ยงเล่นใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยโดยเฉพาะครึ่งแรกจนทำให้เสียประตูแล้วก็โดนนำไปนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปเยินยอเขามากนะเขายังต้องอีกเยอะนะครับที่จะก้าวขึ้นไประดับเอเชียนะครับนะโดยเฉพาะวันนี้ก็ นะครึ่งแรกทำให้พักครึ่งเราต้องนะมาคุยกันใหม่เลยว่า คือเล่นเงี้ยนะก็จบแค่นี้ไม่ต้องไปต่อแล้วนะครับแล้วเขาเลยครึ่งหลังเขาเลยแบบ เอ่อ เล่นเล่นเป็นทีมขึ้น เล่นเป็นเกมขึ้น นะครับ
ค่ะสำหรับน้องศิวกรคิดยังไงกับผลงานของตัวเองบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกดีใจครับที่ยิงประตูให้ทีมได้ครับ แล้วก็ดีใจมากครับที่ทีมได้ไปต่อครับ
ค่ะ ก็เปิดให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถามคำถามค่ะ ถ้าใครมีคำถามสามารถสอบถามได้เลยค่ะ
เซอร์ใช้คำพูดยังไงในตอนพักครึ่งครับที่บอกกับเด็ก เพราะว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังมันก็ต่างกันเราเราตามอยู่แล้วเราพลิกแซงพูดอะไรกับเด็กบ้าง
คือก็ เรียกสมาธิเรียกอะไรต่างๆเขากลับมา เรียกความเป็นทีมของเขากลับมา เพราะว่าเอ่อ เขาถ้าเกิดว่าเขารวมใจกันเล่นเขาเล่นเป็นทีมเขาเล่นเป็นรูปแบบนึกถึงทีมแล้วเนี่ย รวมถึงการจิตใจเลือดนักสู้ของเขาเนี่ยกลับมาเนี่ยเขาก็จะกลับมาได้ เพราะว่าทุกทุกครั้งที่เราโดนนำไปแม้กระทั่งที่อินโด ทุกครั้งที่โดนนำไปโดนเวียดนามนำไปโดนมาเลนำไป แต่พวกเขาก็กลับมาได้ ครั้งนี้ก็เหมือนกันก็ให้เขา รวมใจแล้วก็ตุ้นกันใหม่และเล่นให้เป็นทีมขึ้น นะกดดันมากขึ้นแล้วก็ ก็หายในการเล่นมากขึ้นเพราะเราตามอยู่ แล้วผมก็บอกว่าถ้าสกอร์ออกมาแบบนี้คุณตกรอบนะจบแค่นี้ไม่ต้องไปต่อแล้ว นะทำให้ครึ่งหลังเขาก็ กระตือรือร้นมากขึ้น ซึ่ง ก็บอกตรงเลยว่าโดยเฉพาะครึ่งแรกฟอร์มทุกคนต่ำกว่ามาตรฐานทุกตำแหน่งเลยนะครับ
ค่ะคำถามต่อไปได้เลยค่ะ
เซอร์มองมองอินเดียชุดนี้ไงครับ เห็นแข็งแกร่งมากครับตอนนี้
คือก็ต้องยอมรับอินเดียเขา เขาอาจจะดูเกมที่เราเล่นกับเติร์กมานะครับคือเขาไม่ต่อบอลสู้เขาจะวางไปในจุดที่ stopper คู่เลย ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเราเลยทำให้เขาเนี่ยนะ ไม่ต่อบอลเซตๆแล้ววางทิ้งไปใช้ความใช้ความสามารถของเอ่อความเร็วของกองหน้าเขาหม่งเช็ดหรือว่า เล่นแบบคือเล่น direct อ่ะไม่ต่อบอลสู้แล้วก็ทิ้งไปข้างหน้าเพื่อ เช็คดูว่ากองหลังเราผิดพลาดไหมเพราะกองหลังเราผิดพลาดเขาก็เขาก็ทำซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนที่เราต้องแก้
คำถามให้น้องศิวกรบ้างนะคะ
ที่คิดว่าเอ่อรอบสุดท้ายครับก่อนไปซาอุเราจะมีเวลาอีกประมาณสัก ห้าถึงหกเดือนคิดว่าเราต้องปรับปรุงพัฒนาอะไรตรงไหนแล้วก็คิดว่ายังไงบ้าง
ก็ ควรปรับปรุง เรื่องการช่วยกันครับ support กันแล้วก็การเล่นเป็นทีมครับครึ่งแรกพวกเราแบบ มั่นใจเกินไปครับแล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเยอะเกินไปครับครับ พอพักครึ่งก็สตาฟอะไรพวก ช่วยกันกระตุ้นครับ ครึ่งหลังเราก็เลยกลับมาได้ครับแล้วก็ต้องแก้ไข หลายอย่างอยู่ครับ ถึงจะดีกว่านี้ครับ
ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่ออยากให้เซอร์พูดถึงสมาคมรวมถึงแฟนบอลวันนี้ก็มาหนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยครับเซอร์ช่วยพูด
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณในหลายๆส่วนที่สนับสนุนเด็กชุดนี้นะครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับนะ ทางมาดามแป้งที่อัดฉีดตลอดวันนี้ก็อีกสามแสนนะครับก็เป็นเก้าแสนก็เป็นล้านนึงแล้ว นะครับท่านก็ ให้กำลังใจพวกเราตลอดแล้วก็ขอบคุณหลายๆส่วนนะโดยเฉพาะกลุ่มวังขนาย เอส ที บี ที่ส่งนัก จิตวิทยานักโภชนาการนักฟิตเนสอะไรมาช่วยมาช่วยเสริมทีมนะครับก็ขอบคุณในหลายๆส่วนนะครับที่ ช่วยพวกเราและขอบคุณ ทุกโรงเรียนทุกอะคาเดมี่ที่ส่งเด็กมาให้ให้เราโดยที่ ส่งมาด้วยความเต็มใจแล้วก็สนับสนุนนะครับคือฟุตบอลทีมชาติไทยมันเป็นของทุกคนนะครับทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับกับทีมชาตินะถือเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนที่ดีผมคิดว่าในอนาคตเด็กชุดนี้ถ้าเกิดเขาเขาไม่ประมาทเกินไปเขาไม่เหลิงตัวเองเขาไม่หลงตัวเองเกินไปผมคิดว่าในระดับเอเชียนะเขาสู้ได้ทุกทีมครับ
ค่ะ น้องศิวกรฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยค่ะ
ครับก็ ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์วันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณ ที่ดูทาง เอ เอส พี ด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ดูพวกผมครับ